เทวกุลได้ให้เกียรติขึ้นมากล่าวปาฐกถาพิเศษโดยได้มีการเปิดเผยถึงสภาพปัญหาทางด้านเศรษฐกิจในช่วง 4-5 ปีมานี้ที่ประเทศไทยต้องพบเจอจนเป็นสาเหตุทำให้อัตราการขยายตัวภายในประเทศลดลงเช่นด้านการขาดแคลนแรงงานความสามารถในการแข่งขันทางด้านสินค้าที่ลดลงเนื่องจากมีประเทศเกิดใหม่เช่นในแถบภูมิภาคเอเชียเพิ่มขึ้นทั้งอินโดนีเซียเวียดนามหรือแม้แต่ประเทศจีนทำการผลิตสินค้าเหมือนกับประเทศไทยแต่ว่ามีต้นทุนการผลิตที่ต่ำกว่าไทย ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้หลายๆบริษัทในประเทศไทยมีการหันเหไปเปิดโรงงานในประเทศที่เป็นตลาดใหม่เพิ่มมากขึ้นสิ่งที่ประเทศไทยเองนะคะจะสามารถทำได้นั่นก็คือจะต้องทำให้สินค้าเรามีจุดแข็งรวมถึงการอัปเกรดอุตสาหกรรมที่มีอยู่ให้ดีขึ้นค่ะอย่างเช่นในเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารหรือว่าด้านเทคโนโลยีต่างๆที่ถือว่าประเทศไทยมีศักยภาพที่เพียงพอรวมถึงในเรื่องของการดึงบริษัทที่ไปตั้งฐานการผลิตในต่างประเทศให้กลับเข้ามาในประเทศไทยแล้วก็ประกอบไปด้วยบริษัทใหม่ๆด้วยนะคะโดยการในเรื่องของการปรับปรุงเช่นโครงสร้างภาษีคือการลดภาษีซึ่งขณะนี้ได้มีการผ่านความเห็นชอบจากครม.แล้วเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเหลือเพียงการลงพระปรมาภิไธยซึ่งจะช่วยเพิ่มความสะดวกและเพิ่มความน่าสนใจ ให้กับบริษัทที่จะเข้ามาตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยได้มากขึ้นและเพื่อเป็นการรองรับการปรับปรุงด้านโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศในเรื่องของภาษีเองก็จะต้องมีการปรับปรุงเช่นภาษีเงินได้รวมถึงในเรื่องของการเก็บภาษีมรดกและภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างในอีก2ปีหลังจากนี้เพื่อนำรายได้มาลงทุนในประเทศในอนาคตและในเรื่องของการแก้ไขปัญหาทางด้านภาคการเกษตรอย่างเช่นข้าวกับยางพาราถือเป็นปัญหาสำคัญอีกด้านหนึ่งนะคะที่ต้องมีการเร่งปรับปรุงและประเทศไทยถือว่าเป็นผู้ที่ส่งออกข้าวและยางพาราเป็นอันดับหนึ่งของโลกดังนั้นทางภาครัฐเองก็จะต้องมีการพูดคุยกับทางด้านเกษตรกรรายย่อยค่ะอย่างเช่นผู้ที่มีพื้นที่ประมาณ 5-10 ไร่ ในการปรับปรุงพื้นที่หันไปปลูกพืชอื่นๆด้วยเช่นการคัดยางเก่าออกปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะคะโดยอาจปลูกปาล์มน้ำมันแทนขณะที่ในด้านของข้าวนั้นในเดือนมีนาคมนี้ภาครัฐจะมีการดำเนินการตามแผน3แผนประกอบด้วยข้อที่1ค่ะการปรับปรุงพื้นที่หันไปผลิตพืชชนิดอื่นๆเช่นการสนับสนุนให้ชาวนาอาจหันไปปลูกอ้อยแทนโดยภาครัฐจะสนับสนุนด้านเงินทุนให้ข้อ2การเป็นโครงการสำหรับเกษตรกรรายย่อยที่มีพื้นที่ 5-10 ไร่ให้ทำเกษตรกรรมแบบทางเลือกโดยมีทางด้านกระทรวงเกษตรนะคะเป็นตัวแทนที่จะเข้ามาเริ่มพูดคุยกับทางด้านเกษตรกรอย่างจริงจังในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ แผนที่3นะคะเป็นโครงการแก้ไขปัญหาจากโครงการรับจำนำข้าวเดิมโดยให้เกษตรกรเปลี่ยนพันธุ์ข้าวจากข้าวที่มีคุณภาพต่ำเสนอให้เปลี่ยนพันธุ์ข้าวใหม่โดยดูจากสภาพท้องถิ่นนะคะความเหมาะสมจากสภาพท้องถิ่นเองแล้วก็ความต้องการของเกษตรกรด้วยเป็นหลักค่ะซึ่งจะมีการดำเนินการให้เป็นโครงการนำร่องในปีนี้เป็นต้นไปซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและเป็นการแก้ไขปัญหาโครงสร้างทางเศรษฐกิจในระยะยาวรวมถึงเป็นการปูทางนะในเรื่องของการส่งออกให้กลับมาดีขึ้น ทำให้ GDP ในประเทศสามารถขยายตัวไปได้สูงสุด 5-6% ได้ส่วนในเรื่องของการขยายตัวทางเศรษฐกิจในปีนี้ก็ได้มีการประเมินจากทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารธนาคารทหารไทยคุณบุญทักษ์หวังเจริญว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ 3.5-4% ทั้งนี้นะคะคงต้องรอดูในเรื่องของการปรับ GDP ของเศรษฐกิจโลกอีกครั้งถึงจะสามารถประเมินตัวเลขทาง GDP ของเศรษฐกิจไทยที่ชัดเจนได้ค่ะ ทางนี้นะคะก็เห็นว่าในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากภาครัฐรวมถึงในเรื่องของการสนับสนุนการลงทุนแล้วก็การส่งออกในเขตการค้าชายแดนรวมถึงประเทศใน AEC ก็จะเป็นตัวช่วยสำคัญนะคะที่ทำให้ประเทศไทยสามารถที่จะมีการขยายตัวในเรื่องของเศรษฐกิจได้ในขณะที่สภาวะเศรษฐกิจโลกยังอยู่ในความผันผวนในขณะนี้ค่ะ